มาเมืองอีกแปลงหนึ่งครับผม ช่วง รอเก็บเกี่ยว ดีนะครับที่น้ำมันยังแบบ บ่ท่วมเขาแห้ง นี่นะครับ ธรรมชาติฟ้าฝนเรา กำหนดบ่ได้นะครับเนาะเราก็ต้องปรับไป ปรับอยู่กับธรรมชาติไปครับพี่น้องเอาเท่าที่ได้นะครับเนาะเราจั่งสิบ่ มีความคิดทุกข์กังวลเนาะครับเนาะเราไปฝืนธรรมชาติบ่ได้เราก็อยู่กับธรรมชาติไปแบบนี้แหละครับ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะครับเนาะ ฟ้ากับฝน เราก็ต้องอยู่กับมัน ช่วงพายุ เราก็ต้องอย่าฟ้าวไปเกี่ยวครับพายุออกแล้วเราจั่งลุยต่อครับพี่น้อง อ่าเบิ่งครับนี่ลมแก่นี่ ขนาดว่าเขาแข็งแรงเขาใส่ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยหมักนะครับเนาะ ยังแบบลมแห้งขนาด ยังลมไป ไปต่อ ไปเมืองกันครับ มื้อนี้ก็ พี่น้องเพิ่นก็เอาเขาขึ้นเล้าส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะที่เพิ่นตากไว้หนีฝนจักหน่อย ฟ้าวเอา ตากได้แดดกลัว ปกติตากก็สิประมาณสองแดดครับพี่น้อง ย่างชมปกติเกี่ยวเขายืนนะครับเขาสั้น น้ำบ่ค่อยมีปีนี้ฝนดีช่วงท้ายครับ ช่วง หน้าแล้งก็แล้งคักครับ จนกว่าสิมาตกกันยาตุลาไปกับเขาสิออกรวงไปยังได้ใส่ปุ๋ยนะครับช่วงแล้งก็แล้งคัก แต่พอเจ็บเกี่ยวนี่เร่งคักฝนครับบัดนี้ ฝั่งนี้เป็นเขาดอนะครับนี่เกี่ยวจนแบบ เกิดลูกเขาแล้วสองอาทิตย์ เขาเจ้าใหญ่ก็เกี่ยวน้ำก้นครับ ฝั่งนี้ก็ยังล่ม น้อยๆสั้นหลายครับนี่ห่วง เม็ดเขาหลายๆเขาใหญ่ครับโรงสีใหญ่เขาจะมักเนาะครับเนาะเขาใหญ่นี่เพราะว่าเป็นเขาที่แบบ น้ำหนักดีบ่บ่แห้งบ่ลดนะครับเนาะ อ่าคันว่าเขาใหญ่นี่เขาจะมักพวกโรงสีซื้อเขาสดเขา เขา เปลือกแบบนี้แหละครับนี่เขาเอิ้นเขาเปลือก ครับผม ประมาณนี้นะครับเนาะบรรยากาศทุ่งกุลาของไห้ยามแลง ช่วงพายุเข้าครับผม ก่อนเก็บเกี่ยว ยามเก็บเกี่ยวสิได้มาถ่ายบ่ครับเพราะว่า อาจสิได้เก็บเกี่ยววันธรรมดาตาม พายุ พายุออกก็สิได้เกี่ยวรถอยู่ก็สิได้เกี่ยวครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ